ชีวิตวันนี้หลังมรสุมซัดข่าวฉาวพ่นพิษทำนางเอกซุปตาดังตกอับต้องดื่มน้ำประปาประทังชีวิต ชีวิตของเจิ้งส่วงนะครับอดีตซุปตานางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงแดนมังกรนะครับพลิกผันแบบสุดๆนะครับโดยเธอเองนะครับออกมายอมรับว่าเป็นช่วงที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตของเธอหลังจากถูกแบนนะจากสื่อและและมรสุมข่าวฉาวนะครับแฉว่าเนี่ยเธอได้จ้างให้ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอุ้มบุญลูกของตัวเองซึ่งถือว่าเป็นการขัดต่อกฎหมายประเทศจีนนะครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับเธอยังทอดทิ้งลูกอีกด้วยนะครับหลังจากตัดความสัมพันธ์กับพ่อของลูกนะครับอย่างจ้างเหินขาดไปนะครับโดยเจิ้งส่วงนะครับบอกว่าตอนนี้เธอมีชีวิตที่มีความลำบากมากเพราะบัญชีธนาคารนะครับถูกบล็อกและโดนสอบสวนเรื่องการหนีภาษีนะครับและไม่มีรายได้จากทางไหนเลยนะครับต้องพึ่งพานะครับอาศัยกับเพื่อนสนิทเท่านั้นนะครับโดยเธอบอกว่านะถ้าบอกแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นบ้างนะฉันก็ขอจะบอกว่านะตอนนี้เนี่ยฉันต้องกินน้ำประปาทุกวันมีเสื้อผ้าอยู่แค่ห้าชุดกับกางเกงยีนแค่สองตัวเท่านั้นและไม่เคยได้สิ่งของกินอะไรแบบดีๆเลยฉันต้องประหยัดแบบสุดๆแม้แต่กระดาษชำระนะครับต้องใช้แบบที่จำเป็นเท่านั้นนะครับโดยเธอได้เล่าต่ออีกว่านะเธอคิดถึงอาหารจีนก็จะซื้อหัวหอมกระเทียมต้นหอมจีนเอามาทำไข่เจียวแบบจีนกินและพยายามเก็บเงินสำหรับซื้อเป็นค่าอาหารและของเล่นของลูกๆอย่างไรก็ตามนะครับเจิ้งส่วงเนี่ยได้ลบข้อความเหล่านี้ทิ้งทั้งหมดนะครับหลังจากเกิดเหตุข่าวน้ำท่วมใหญ่ในจีนนะครับทิ้งเอาไว้แต่ข้อความนะที่ให้กำลังใจผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมเท่านั้นนะครับซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับที่เธอโพสต์ไปก่อนหน้านี้นะครับไม่รู้ว่าเธออยากจะเรียกร้องความเห็นใจจากแฟนคลับรวมถึงรัฐบาลจีนหรือเปล่านะครับที่จริงๆแล้วนะครับเรื่องเซนซิทีฟพวกนี้นะครับรัฐบาลจีนเขาค่อนข้างซีเรียสและจริงจังมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเคสของฟ่านปิงปิงนะครับหลบเลี่ยงภาษีทำสัญญาหยินหยางหรือรวมถึงเคสของรายการ Youth with You เองนะที่มีดราม่าเทนมนะเพื่อไปโหวตคะแนนกันบอกเลยนะครับไม่รอดสายตาของรัฐบาลจีนนะครับเอาเป็นว่านะครับเรื่องที่เธอโพสต์นะครับน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับยังไงก็ต้องมาดูกันต่อไปนะและถ้ามีข่าวข่าวยังไงเนี่ยเราจะมาอัปเดตอ่านข่าวให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง